ตัวเน้นหน้าช่องเมื่อวานนี้ก็ยังเยี่ยมเหมือนเคยนะครับเนาะสำหรับตัวเน้นหน้าช่องเมื่อวานที่ให้ไปนะครับตัวแรกก็เป็นทางฝั่งของยิบลอนต้านะครับยิบลอนต้าก็เอาชนะมาได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เข้าวินกันไปเต็มๆนะครับส่วนตัวที่สองนะครับที่ให้ไปก็เป็นทางฝั่งของมาเลเซียพบกับฟิลิปปินส์นะครับในกำแพงอ่าครึ่งควบหนึ่งช่วงตัวนะครับก็พลิกกลับมาชนะไปได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับก็เจี๊ยะครึ่งหนึ่งนะครับส่วนตัวที่สามเมื่อวานที่ให้ไปนะครับสำหรับตัวเน้นหน้าช่องเมื่อวานนี้ก็เป็นทางฝั่งของอังกฤษ ยู สิบเก้า นะครับพบกับอิตาลี คู่นี้นะครับก็เจ้ากันไปนะครับสองประตูต่อสองเนาะยกยาวเจ้ากันไปนะครับแต่ในครอบครัวนะครับเราก็ยังมีความฟินให้อย่างต่อเนื่องเนาะ สำหรับตัวเน้นในครอบครัวเมื่อวานนี้นะครับที่วางให้ไปทั้งสองตัวนะครับ เข้าวินฟินกันไปเต็มๆทั้งสองตัวเลยนะครับยินดีกับพี่ๆที่ติดตามผลงานหน้าช่องแล้วก็ในครอบครัวกันด้วยแล้วกันนะครับถ้าหากพี่ๆท่านไหนนะครับอยากได้แนวทางเพิ่มเติมตามมาเจอกันได้ในครอบครัวนะครับก็ง่ายๆเลยทางเข้าจะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้โปรไฟล์ก็จะมีทางเข้าอยู่นะครับพี่ๆสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีแนวทางฟุตบอลมาฝากพี่ๆด้วยกันเช่นเคยนะครับคู่แรกนะครับไปกันที่บอลยูฟ่า Nations League นะครับเป็นการพบกันระหว่างเซอร์เบียพบกับสเปนนะครับคู่นี้ฟอร์มของสเปนดูดีกว่านะครับ ก็ต้องยอมรับตรงๆเลยนะครับว่าเซอร์เบียเองนะครับพวกเขาเป็นรองเยอะพอสมควรนะครับแถมพวกเขาจะขาดแกนหลักไปหลายรายเนื่องจากปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับทางฝั่งของสเปนเองถึงแม้จะมีแข้งบางรายนะครับที่ถอนตัวออกไปแต่ภาพรวมดูแล้วนะครับยังคงมีความแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับด้วยดีกรีการเป็นแชมป์เก่ายุโรปในสมัยล่าสุดนะครับก็ต้องยอมรับกันตรงๆนะครับว่าชั่วโมงนี้พวกเขามีฟอร์มที่ดีที่สุดในยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่สเปนได้เลยนะครับ คู่ที่สองนะครับเป็นคู่ระหว่างโปรตุเกสพบโครเอเชียนะครับโปรตุเกสเองนะครับเสริมแข้งใหม่มาหลายรายนะครับแต่ภาพรวมดูแล้วยังคงไม่เปลี่ยนแปลงมากนะครับเกมเล่นในบ้านพวกเขาแปดนัดนะครับสะดุดแพ้แค่สองนัดนะครับนัดที่แพ้ให้กับสเปนและก็ฝรั่งเศสแค่นั้นเองที่เหลือเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดนะครับส่วนทางฝั่งของโครเอเชียเองนะครับนักเตะค่อนข้างอิ่มตัวเนาะยังใช้นะครับตัวหลักตัวเก่าอยู่นะครับอย่างเกมยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับทรงบอลไม่มีเลยนะครับวันนี้ไม่น่าที่จะต้านเจ้าบ้านอย่างโปรตุเกสไหวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่โปรตุเกสได้เลยนะครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นการพบกันระหว่างเบลารุสพบบัลแกเรียนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของเบลารุสเองนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ส่วนทางฝั่งของบัลแกเรียเองนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนะครับแล้วก็เสมอสี่ฟอร์มนะครับดูดีกว่านะครับมุมที่น่าสนใจในวันนี้นะครับให้ไปมองทางฝั่งของบัลแกเรียดีกว่านะครับทีมเวิร์คของพวกเขาเนี่ยดูดีกว่านะครับในเรื่องของกระแสและกำแพงนะครับก็น่าสนใจมากๆเลยในวันนี้เนาะเล่นๆไปแล้วนะครับน่าจะเบียดเก็บชัยชนะไปได้เพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่บัลแกเรียได้เลยนะครับก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับก็ขอให้พี่ๆทุกคนเนี่ยเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ